เพิ่นไปแจกน้ำศูนย์กาฬสินธุ์นะครับไปแจกน้ำอยู่ไสเฮาไปเบิ่ง้น้ำกันซะก่อน
โอ ครับไปเบิ่งซะก่อนก่อนอำลาพระจาก
อ้าวก่อนอำลาพาจากครับไปเบิ่ง
โอ้เกือบบ่ทันนะบ่าวกึมบ่าวบุญเอกสาวเอ็ม
บ่าวกึ่งบ่าวบุญเอก สาวเอ็มนะครับ
นี่เด้โอ้ฐานปฏิบัติการพิเศษ
นี่เด้ มองปฏิบัติการพิเศษ
ป้องกันโควิดนี่เด้
นี่เด้ อันนี้สาวหนูนาเพิ่นเอาน้ำไป นะครับไปให้
นี่เด้โอ้คนเองเลยบ่นี่ โอ้
สาวหนูนาบ่าวบุญเอกนะครับเอาน้ำไปให้ทางศูนย์บริการ
ครบเซตเลยตอนนี้ทั้งทิชชู่กาแฟเครื่องอุปโภคบริโภคเนาะไปใส่จำเป็นเด้ในการกักตัวโควิดนี่ โอ้มีแต่รูปหลับตาได้ก็ได้
เอาน้ำไปไว้ดื่มกันสันตัวนะ
แมสด้วยเด้
ศูนย์บริการประชาชน
นี่ดิโอ
นี่เด้นะครับเบากึมนี่เด้เบากึมก็ไป
้ บ่าวกึม ว่าที่เจ้าบ่าว
สาวเอ็มก็ไปนะครับ
นี่ดิบ่าวบุญเอกหนูนา คนมักเลี้ยงหนูนาดิเด้
โอ้ก็ธรรมดาละ
นะครับ
<laughs>
นี่คือหนึ่งสิ่งดีๆนะครับที่ทางบุญมาทีวีแล้วก็ศูนย์จำหน่ายแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเพิ่น
ครับคืนสู่สังคมนำ
ได้ขึ้นสู่สังคมได้เห็นตลอดเลยนี่
ครับนะ
มีหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ด้วยเดี๋ยวนะโอ้หลายหม่องตัวนี้
เด้ บ่าวกึมสาวเอ็ม นะครับ
ไปแจกช่วยกันตัวนี้ป๊าด โอ
นี่สาวห้นูนานะครับค้นละบัดนี้
คนเองยังดีตัวนี้
นะครับเอาไปให้ศูนย์บริการประชาชนแน่แล้วก็มีศูนย์โควิดนำนะครับนี่เด้ปฏิบัติการพิเศษนะครับ
แม่นครับป้องกันตัวนี้
ศูนย์
โอ้ศูนย์จำหน่ายทาง ปกติพวกก็อยู่ทางกาฬสินธุ์เนาะ
กาฬสินธุ์นี่เด้
สาวเอ็มนี่ก็จะอยู่ทางบุรีรัมย์
เห็นอยู่ป้ายว่าหันทั้งเทิงแต่ว่าหักแล่นไก่
บ่าวกึมก็จะอยู่ทางจังหวัดเลย
อันนี้ก็ศูนย์อันนั้นเพิ่นเด้ที่เพิ่นอันซอยเหลือคนนะเขาเลยเอิ้นมูลนิธิ
แม่นครับ แม่นครับ
ที่เป็นอัน คือบ้านเฮาก็สิเป็นไอ้ กู้ภัย
แม่น
นี่ครับเพิ่นก็เอาไปมอบให้นะครับ
มอบให้เพื่อเป็นการช่วยเหลือต่อไปเนาะ
ทางกู้ภัยนำ ครับผม เอาได้บุญแนบกันพี่น้อง
สาธุสาธุด้วยกันก็แล้วกันครับ
ผู้ใดอุดหนุนนะครับผู้ใดอุดหนุนสินค้าของ บริษัท PB อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนะครับเงินของท่านก็สิไปจังซี่ล่ะครับ
แมน ถือว่าได้บุญร่วมกันช่วยกันได้
นะครับได้บุญร่วมกันนะครับเพราะว่าทั้งบุญมาทีวีทั้งบุญ น้ำสาหร่ายแดงแต่ละสาขานะครับเพิ่นก็สิเอาน้ำนี่แหละครับเอาเงินของท่านนี่ละนะครับไปเอาน้ำมานะครับแล้วก็ไปแจกให้กับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าทำบุญนะครับบ่ว่าสิเป็นมูลนิธิต่างๆแน่แล้วก็ทางด้านศูนย์ปฏิบัติการบริการประชาชนนี่
ครับ
สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวสำหรับท่านที่รักสุขภาพ ดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี มั่นใจได้กับน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว